สวัสดีครับ คาร์ไบโปรดักต์นะครับ อันนี้รีวิวอีกคันนะครับ เป็นหุ้มเบาะแบบสวมนะครับเป็นรถ Honda City เนี่ยคันนี้ Honda City นะครับ โฉมนี้ เอ่อตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ไล่มาจนถึงปี สองพันสิบแปด สิบเก้า นนนะครับ นี่มาทำหุ้มเบาะแบบสวม คันนี้ของเดิมนะครับเป็นสีดำ นะ แล้วก็มา ทำเป็นสีครีมนะครับ แล้วก็ตัดด้วยสีดำนี่ เสร็จแล้วงานสวมนะครับ ดูครับดูไม่มีการแต่งรูปนะ นี่นี่สวมไปเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ดูช้าๆไปดูไปด้วยกันนะครับ ไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายเฉพาะตรงมุมสวยนะอันนี้ผมถ่ายให้ดูเป็นภาพรวมทั้งหมด สวมไปแล้วเป็นอย่างนี้ครับ งาน นะลักษณะพิเศษของงานคาร์ไบโปรดักต์ก็คือหนึ่ง นะรูปแบบของการเย็บหนังที่ใช้นะฮะแล้วก็การออกแบบนะครับนี่มาตรฐานงานของเรานะครับ สวมทับนะครับ สวมทับของเดิม งานเราเป็นแบบไหนอ่าดูข้างหลังนะครับ ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวา หนังลามิเนตนะฮะเป็นสามชั้นนี่มีหนังหนาหนึ่งมิลและมีฟองน้ำห้ามิลและสำคัญคือผ้าทีคอร์ดเนี่ย ได้ที่เย็บก็ได้ไนล่อนนะครับ นะ อ่า นี่ครับ ไปฝั่งโน้นโน้นโน้นผมถ่ายให้ดูรอบคันนะแล้วถ่ายมาให้ดูข้างหลังนะครับนี่หัวหมอนดูการเข้างานนะครับ ดูนะครับ นี่ไม่ใช่ทำคันนี้นะฮะไว้เพื่อโชว์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับ งานนี้เป็นงานของลูกค้า เกือบทุกคันนะครับ เราก็พยายามถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเออ สวมไปอ่ะมันย้วยไปย้วยมาไหมนะเข้ารูปไหมซื้อมาเหมือนตามตลาดนัดหรือว่าเอามาแปะๆหรือเปล่านะครับ บางทีถ่ายรูปนี่สวยกิ๊กเลย แต่พอมาถึงจริงโอ้โห เสียเงินซ้ำซ้อนนะครับ บางครั้งเนี่ยคนเอ้ยเอาราคาถูกเป็นหลักนะครับนะเสร็จแล้วคุณภาพก็ได้อีกแบบหนึ่ง อย่าลืมนะครับ ร้านทำเนี่ยร้านก็ต้องมีกำไรที่จะอยู่ได้เลี้ยงลูกน้องได้นะครับฉะนั้นจุดที่การเสียเงินซื้อสินค้าครั้งหนึ่งก็ต้องคำว่าคุ้มค่าเงินที่เราเสีย บางครั้งเนี่ยครับเราไปซื้อของด้อยคุณภาพมา สวยแต่รูปนะครับ จูบไม่หอม แล้วก็พอเอามาปุ๊บเอามาใส่ ผิดหวัง สุดท้ายก็ต้องมาถอดทิ้ง แล้วก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่นะฮะอันนี้คือเสียเงินซ้ำซ้อน กลายเป็นซื้อของแพงไม่คุ้มค่าเงินเลยอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าได้เห็นงานนะครับ นี่นะเห็นงานแล้วคุ้มค่าสำหรับรถซิตี้เนี่ยฮะนี่ดูเลยครับ นะแล้วก็ใช้ท่านใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจได้เลยนะครับ ว่าโอเคงานของแต่ละเจ้าเป็นแบบไหนนะครับ ไม่ได้เอารูปสวยอย่างเดียวนะครับนะดูงานเดี๋ยวผมถ่ายอีกฝั่งให้ดูนะครับ นะครับว่าว่าเอองานเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะนี่ดูนะครับ เห็นมุมไหมครับมาดูใกล้ๆนี่เห็นนะครับนี่การเข้างานนะครับ เนี่ยมาตรฐานของงานคาร์ไบโปรดักต์นะครับ สังเกตนะฮะจะมีเครื่องหมาย ซี อาร์ อยู่นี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 ่ตรงนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมไปดูด้านคนขับให้อีกทีนึงนะครับท่านได้มั่นใจเลยนะครับว่าเออซื้อจากที่นี่มันจะได้ไม่ผิดหวังนะครับไม่มั่นใจมาดูกันก่อนได้นะครับมาดูฝีมือนะฮะแล้วเราก็แบ่งแผนกเรามีทั้งแผนกค้าปลีกค้าส่งนะครับมาที่ร้านรอรับกันได้เลยนะครับเป็นทั้งบ้านเป็นโรงทั้งโรงงานลานจอดรถสะดวกใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่ นะครับ นะครับดูนะครับ นะฮะเราก็เย็บกันอยู่บนโน่นเลยทั้งหมดสามชั้นอยู่โน่นนะครับแล้วก็มีส่วนโรงงานย่อยอยู่มุมฝั่งนี้นะครับรถลูกค้ามาก็ทำตรงนี้นะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ นะสนใจติดต่อมาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ นะครับมาที่ร้านก็รอรับกันได้เลยเราสามารถเย็บได้ภายใน สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับเราแบ่งงานเป็นแผนกแผนกแผนกค้าส่งแผนกค้าปลีกนะฮะ ไม่ใช่ว่า กำลังการผลิตของเราวันหนึ่งก็เยอะพอสมควรนะครับเราขายมาร่วม สามสิบปีนะครับฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า มีงานดีๆสวยๆนะครับผมก็จะมาจัดการให้นะครับมารีวิวให้นะฮะเลือกสีไหนจัดกันตามใจชอบกันเลยนะครับชอบสีดำสีแดงสีครีมสีน้ำตาลนะได้หมดครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ